ก่อนจะได้ไปชมขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ แอดพามาชม รถกึ่งรางกึ่งถนนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ
ไม่เขาก็ present ได้เพราะว่าเขาไปบางที เขาเอาหลักฐานอยากให้เราช่วยตอบ
แต่ที่มันก็ โอเคอยู่แล้ว จ่ายเงินหมดแล้วใช่ไหมจ่ายเงินหมดแล้วก็
ที่บอกที่จด เยี่ยมเลย
ครับเดี๋ยวไปชมขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ มาด้านหลังแล้วนะครับ ขบวนดีเซลรางนะครับ ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทาง ต้นทางกรุงเทพนะครับ แก้ข่าวนะครับปลาย ทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้น 2 ทั้งขบวนนะครับ ออกจาก กรุงเทพมาแล้วนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สู่จุดหมายปลายทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ